สวัสดีค่ะ ชื่อมนนะคะ ปัจจุบันมนอายุ 52 ปีนะคะ ปัญหาที่มนเจอทางด้านสุขภาพเรื้อรังมานานมากกว่า 20 ปีเนี่ยก็คือเรื่องของโรคริดสีดวง เราเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่ขับถ่ายง่าย 2-3 ครั้งใน 1 วันนะคะ วันหนึ่งอะค่ะเราปวดท้องแล้วทำงานยุ่ง พอไม่สามารถเข้าห้องน้ำได้เนี่ยปัญหาตามมาเกิดเลยก็คือเรื่องนึงเลยก็คือขับถ่ายไม่ออก พอไม่ออกเนี่ยวันรุ่งขึ้นเราต้องทำการเบ่งก้นเราเนี่ยค่ะมันเกิดการฉีกเรามีเลือดไหล 2 ถึง 3 วันเนี่ยเลือดยังไม่หยุดเลย เราก็ต้องใช้วิธีการใช้ผ้าอนามัยนะคะลองอยู่ตลอดเวลาเราอายด้วยเนาะไม่กล้าไปหาหมอทำให้ปัญหามันเริ่มเรื้อรังจนกระทั่งตัดสินใจต้องไปพบคุณหมอเพราะเรานั่งไม่ได้มีไข้ขึ้นแต่วันที่ไปหาหมออะค่ะหมอไม่ได้พูดอะไรกับเราเลยอะใส่ถุงมือเสร็จก็ล้วงพรุบไปเลยอะเราร้องลั่นเลยเจ็บมากๆคุณหมอวินิจฉัยว่าเราเป็นขั้น4ซึ่งสิ่งเดียวที่จะต้องทำได้นะคะก็คือการผ่าตัดมีค่าใช้จ่ายสูงมากๆเลยเราก็เลยตัดสินใจกลับมาดูแลสุขภาพทำทุกวิถีทางทั้งในเรื่องของการกินดูแลสุขภาพปฏิบัติตัวไม่มีการอั้นฉี่แต่ริดสีดวงไม่ดีขึ้นเลยค่ะจนกระทั่งได้เจอ ริจิอะค่ะประทับใจเลยวันทานเช้าหนึ่งกลางวันหนึ่งแล้วก็เย็นอีกหนึ่งแคปซูลผลนะคะประทับใจตั้งแต่วันแรกการขับถ่ายเนี่ยนุ่มมนเองเป็นคนหนึ่งที่ลองมาหลายอย่างมากๆทั้งกินทั้งทานะคะอะไรที่ว่าดีเราลองมาแล้วแต่หลังจากทานริจิเนี่ยมั่นใจได้วันนี้เนี่ยครบ1เดือนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นติ่งเนื้อการเจ็บในเรื่องของการถ่ายและกลีบที่บานออกมา 4-5 กลีบเนี่ยตอนนี้มันกลับไปเป็นปกติทำให้เราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่สามารถใช้ชีวิตปกติได้นะคะก็เป็นกำลังใจนะคะทานต่อเนื่องค่ะ